ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาว่า สรุปแล้ว KTM จะเดินหน้าต่อในเมืองไทยของเรา หรือจะเป็นการถอนตัวปิดการขายแบบถาวร หลายคนกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะซื้อ KTM ดีหรือไม่ เพราะว่าราคานั้นเย้ายวนใจเหลือเกิน แต่ก็อดห่วงไม่ได้ว่า KTM นั้นจะถอนตัวจากเมืองไทยทำให้การหาอะไหล่และบริการเป็นไปได้ยากนับจากนี้ไป ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า KTM นั้นจะยังคงเดินหน้าต่อในเมืองไทยแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเป็นบริษัทไหนที่มารับช่วงต่อจากบริษัทเบอร์ลับเบอร์จำกัด ผมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดครับว่า KTM นั้นจะพิจารณาบริษัทไหนเป็นพิเศษ ที่ผ่านมานั้นนะครับตัวเต็งอันดับหนึ่งที่ผมมองไว้ก็คือหนุ่มหล่อและรวย คุณอภิชาติ ลีนุตพงศ์ผู้บริหารของดูคาติสติ หรือดูคาติในประเทศไทยของเรา ที่ผ่านมาถือว่านำพาองค์กรดูคาติแจ้งเกิดในเมืองไทยได้อย่างสวยงามในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้ ตามมาด้วย Royal Enfield นะครับที่เปิดตัวมาได้อย่างงดงามในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดได้เป็นตัวแทนจำหน่าย Lamborghini รถยนต์หรูนะครับภายใต้ Volkswagen Group เช่นเดียวกับ Ducati ต้องบอกเลยครับว่าความพร้อมเรื่องการเงินไม่มีปัญหาแต่อย่างใด อยู่ที่การเจรจาระหว่างคุณอภิชาติกับ KTM นั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ ในเงื่อนไขที่ต้องตกลงกันให้ดีๆ อีกคนหนึ่งที่มีความพร้อมเป็นอย่างมากก็คือ คุณดอมเหตกูลนะครับหล่อใหญ่ หรืออดีตดาราที่มีชื่อเสียงอย่างมากมาย เป็นผู้บริหารของบริษัทบริดไบค์ประเทศไทยจำกัด ผู้จำหน่ายของมอเตอร์ไซค์ไทรอัมรวมถึงบริษัทมอเตอร์ไซเคิลคิงดอมจำกัด ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์ MV Agusta อีกหนึ่งยี่ห้อ ที่ก่อนหน้านี้เป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่ในเครือของคุณค่าคอร์ปอเรชั่นแต่ว่าสุดท้ายยกเลิกไปเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับ KTM คุณดอมเหตกูลก็รับช่วงต่อมาเป็นในนามของบริษัทมอเตอร์ไซเคิลคิงดอมนั่นเองครับ อยู่ที่การเจรจาครับว่าคุณดอมเหตกูลนั้นจะรับ KTM มาอยู่ในสังกัดอีกหนึ่งแบรนด์หรือไม่ ต้องอย่าลืมครับว่า KTM นั้นมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในเมืองไทยกับ 2 บริษัทใหญ่ แต่ว่าคุณดอมเหตกูลนั้นเห็นมาตลอดครับ อยู่ที่ว่าจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง หนุ่มหล่อคนที่ 3 ที่มีโอกาสเข้าถือครองแบรนด์ KTM ในเมืองไทย ก็คือหล่อเล็กคุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท GP Motor ประเทศไทยจำกัด ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์ GPX Lambretta และ CF Moto ในขณะนี้ หลังจากนำพามอเตอร์ไซค์ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ขึ้นสู่อันดับที่ 3 ของตาราง เหนือชั้นกว่า Suzuki และ Kawasaki ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เป็นการประกาศอย่างชัดเจนครับว่า GPX นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกับตลาดในเมืองไทย วันนี้ Lambretta แบรนด์ที่ 2 ก็กำลังมาแรงเป็นอย่างมาก เป็นแบรนด์ที่ถือว่าทำสถิติการจับจองได้สูงสุดอันดับ 1 ในกลุ่มของสกูตเตอร์คลาสสิกและเป็นแบรนด์เดียวที่เข้าร่วมงานครั้งแรก มียอดจองเกินกว่า 1,000 คัน ขณะที่ CF Moto เองก็โด่งดังนะครับในช่วงเวลานี้กับการยอมรับของคนไทยต่อแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนที่มีกระแสดีมากในช่วงเวลาครึ่งปีที่ผ่านมา หลังการเปิดตัวครั้งแรกนะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม ถ้าหากว่าคุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุลนั้นสนใจ KTM แล้วก็ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่ามีความพร้อมด้านโรงงาน และก็เรื่องของเงินทุนนั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเท่าที่ดูในขณะนี้ก็มีเพียง 3 คนนี่แหละครับที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากในการเจรจากับ KTM ระหว่างคุณอภิชาติ ลีนุตพงศ์ผู้บริหารของ Ducati Royal Enfield คุณดอมเหตกูล ผู้บริหารของ MV Agusta และ Triumph รวมถึงคุณชยศร่วมใจพัฒนากุล ผู้บริหารของ GPX Lambretta และ CF Moto จะเป็นใครใน 3 คนนี้หรือจะไม่ใช่เลย มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ